สวัสดีค่ะ นี่ก็ กำลังจะไปธุระนะคะ สาวเอจะไปธุระ แต่พอดีว่าผ่าน ผ่านทางนี้ เป็นอ่าเป็นจุดอะไรนะ จะบอกว่าเป็นจุดอ่าประสบการณ์ เป็นจุดอุบัติเหตุนะคะ ของสาวเอนะคะ ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็นี่ น่าจะวันนั้นนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย นี่เหมือนกับเนี่ย เนี่ยเหมือนตัวแม่เนี่ยมันลงเห็นล้ออยู่ด้วยนะ ตัวแม่มันลงไปอย่างนี้ แล้วมันก็ไปถูชนกับเสาเนี่ยค่ะ เสาตรงเนี้ยที่มันหัก ไปเสาหมู่บ้านค่ะ เสาหมู่บ้านนี่ก็เสียค่าปรับนะคะ เสียค่าปรับเสาหมู่บ้านไป อ่า แล้วก็นู่นนะคะมันก็ไหลไปนู่นเนาะ ตัวแม่ ตัวพอตัวแม่ชนนี่เสร็จปุ๊บ เอหักขึ้นขวา พอหักขึ้นขวาเสร็จแต่ตัวลูกอะ่ะ มันลงมาแล้วไง มันลงมาแล้วแล้วมันไม่ มันไม่ขึ้น เนี่ยค่ะ มันก็ไปตรงนี้ นี่เป็นรอยเลย รอยตรงนี้ นี่ยัง มีซาก เนี่ยค่ะ ซากผ้าใบ เนี่ย ไม้สับนะคะ ที่คว่ำเพราะว่าเหตุเพิ่งเกิดเมื่อวันที่หกนะคะหก หกมีนานะคะ ที่ผ่านมาก็เพิ่งจะผ่านไปได้ไม่นานนะคะ ตอนนี้ก็ตัวลูกนะคะ อยู่ในอู่นี่เลย แต่ถือว่าอ่ะอุบัติเหตุนะคะ ไม่มีใครอยากให้เกิดเนาะ ถือว่ายังไงจะบอกว่า ในความโชคร้ายนะคะ ก็ยังยังโชคดีเนาะเดี๋ยวอีพาลงไปดู นิดนึง จอดรถก่อน อ่า ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีนะคะ อยู่หน่อย มันล้มตรงนี้พอดีเลย แล้วตรงเนี้ยมันเป็นทาง นะคะ มันเป็นทาง เนี่ยมันเป็นแบบเหมือนทางลงอะ่ะ มันเป็นแบบเป็นทางมัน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 มีรอยตรงเนี้ย มีทางลง แต่ถ้ามันไม่มีตรงนี้นะ ก็น่าจะหนักอยู่เหมือนกัน ตัวลูก ตัวลูกอะ่ะ คว่ำอยู่ตรงนี้ แต่ตัวแม่ไปอยู่ตรงนู้น อ่ะ เราก็เดาเหตุการณ์กันดูนะคะ ลองคิดตามเนาะ ประมาณนี้นี่ ตัวแม่ ชนเสร็จหักตัวแม่ขึ้น แต่ตัวลูกอะ่ะ มันถลายลงมานี่แล้ว มันไหลไหลไหลลงมา แล้วมันก็มาคว่ำอยู่ตรงนี้ นี่เลย มันมาคว่ำอยู่ตรงนี้ จุดบริเวณนี้เลย ก็ นี่เลยประมาณนี้เลยค่ะ เอฟ ซี ก็ อย่างที่บอกอุบัติเหตุนะคะ ไม่ได้มีใครอยากให้เกิดนะคะ ไม่ได้อยากให้เกิด เอก็ไม่อยากให้มันเกิดนะคะ แต่มันเกิดมาแล้วนะคะ วันนั้นก็ ฝนตกด้วยแล้วเราวูบด้วยแหละ เพราะว่าวันนั้นน่ะ วิ่งงานตั้งแต่เช้าและแล้วช่วงอาทิตย์นั้นน่ะ ก็วิ่งงานได้นอนแค่วันละ สามสี่ชั่วโมงอะ่ะ ทีนี้เราก็รู้สึกวูบด้วย แล้วก็คือให้ช่างเอี๋ยวพักสายตานะคะ เราก็เลยถือว่าขับแทนแล้วก็ ไปอีกประมาณสามโลอ่ะ ก็จะถึงตรงนี้มันมืดนะคะ ช่วงตรงนี้มันมืดมาก มันไม่มีไฟนะคะ มันไม่มีไฟ ทีนี้อ่าเอมาถึงวันนั้นเนาะประมาณห้าทุ่มกว่าห้าทุ่มครึ่งนี้ก็คือเงียบมากถนนเส้นนี้เงียบมากตอนนี้เป็นสี่เลนนะคะแต่ก่อนเป็นสองเลน ทีนี้พอเอมาถึงตอนนั้นอะตรงนู้นอะมีไฟอ่าพอพ้นจากนู่นเป็นแท่น barrier มาเงี้ยไม่มีไฟเลยค่ะมืดทีนี้ไอเราก็คิดว่าเออเดี๋ยวไปอีกสักประมาณสี่ห้าโลน่ะมันก็จะมีไฟอยู่ข้างหน้าและเราก็กะว่าเราจะจอดแล้วก็จะปลุกเขาแล้วก็ถามเขาว่าเขาไปไหวไหมถ้าเขาไปไม่ไหวก็คือเออหรือไปถึงแค่ประโคนชัยเราก็อาจจะจอดนอนอะไรอย่างเงี้ยถ้าไปไหวเขาก็ไปต่ออะไรประมาณเนี้ยแต่มันเกิดเหตุก่อนนะคะมันเกิดเหตุก่อน ซึ่ง เราก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดนะคะ เอฟ ซี เราก็ไม่ได้อยากให้มันเกิด เราเราขึ้นรถต่อนะคะเรา พอดีเอจะไปธุระด้วยนะคะไปธุระ นี่ก็จะให้ดูเส้นทางไปด้วยกันนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ นี่เลยก็อ่า อุบัติเหตุไม่มีอยากไม่มีใครอยากให้มันเกิดแต่มันเกิดไปแล้วนะคะมันก็เป็นอ่าประสบการณ์นะคะแล้วก็ เสียใจไหมก็เสียใจนะคะเราทำให้เขาเจ็บเนาะแต่เราก็ต้องลุกขึ้นมาสู้แต่ก็ ก็ยังดีนะที่เอ๋อะทำประกันตอนแรกเอ๋ว่าจะไม่ได้ทำประกันด้วยซ้ำว่าจะทำก็เป็นชั้นหนึ่งทั้งแม่ทั้งลูกนะคะอ่า ประกันชั้นหนึ่งทั้งแม่และลูกอ่าส่วน ก็จะเคลมประกันนะคะเคลมประกันอ่าเข้าตอนนี้ก็รถอยู่ที่อู่นะคะอยู่ที่อู่ โคราชนะคะโคราชเนี่ยก็ประมาณเนี้ยก็คือช่วงเนี้ยมันมืด เราก็เลยว่าจะไปต่อนะคะไปต่ออีกในหนึ่งมันก็จะมีแสงสว่างนะคะมีไฟอะ มีไฟมีหลายทางให้จอดอย่างเงี้ยเราก็ว่าจะจอด แต่มันอ่ามันเกิดวูบซะก่อนเนี่ยอีกยี่สิบโลจะถึงประโคนชัยแต่มันก็อีกข้างหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นพระพลาชัยเนี่ยช่วงเนี้ยมันก็จะเป็นจุดสว่างละเนี่ยมันจะมีหลายทางตรงเนี้ยที่จอดรถเราก็กะว่าเราจะจอด ประมาณนี้เออทีนี้มันกลายเป็นว่าเราอะเกิดเหตุซะก่อนอ่ะเราเกิดเหตุก่อนเราก็ นั่นแหละคือคือมันเกิดเหตุก่อนนะคะมันเกิดอุบัติเหตุก่อนก็ซึ่งก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดนะคะไม่ได้อยากให้มันเกิด อ่าประมาณนั้นเลยค่ะ เอฟ ซี ซึ่งตอนนี้ก็ รถอยู่ในอู่เคลมประกันนะคะเคลมประกันชั้นหนึ่งอยู่อ่าตัวแม่ตัวลูกก็ชั้นหนึ่งตัวแม่ก็คือไม่ได้เป็นอะไรเยอะนะคะก็เป็นที่อ่าตัวกระจกนะคะตัวกระจก ก็เป็นที่ตัวกระจกนะคะตัวแม่ อ่า ตัวแม่เป็นที่กระจก อะไรนอ ตัวแม่เป็นที่กระจก ดูเขาทำถนนทำสายไฟ อ๋อไม่ใช่ รถคว่ำ นี่ค่ะ อุบัติเหตุก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดนะคะรถอะไรนี่รถแป้ง อ๋อ โอ้สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ เพิ่งจะมาดู รถตัวเอง ตรงรอยรถตัวเองนะคะ ก็ดันมาเจออันนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ นี่ อันนี้ก็กลางวันนะนี่ เก้าโมงวันนั้นสาวเอเกิดเหตุประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ก็ประมาณนั้นค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ ตัวลูกนะคะเคลมประกันอยู่ เคลมประกันอยู่ก็ โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้ก็ อ่า ไปกันต่อค่ะ เอฟ ซี ก็ เอ่อ ประกันเคลมอยู่นะคะ ก็น่าจะไม่นานนะคะ ออกกลับมาหล่อนะคะ วิ่งวุ่นวายกับเขาก็ สาวเอเป็นคนขับนะคะ สาวเอเป็นคนขับ เหตุการณ์วันนั้นนะคะ ไม่ใช่ช่างเอี๋ยวขับบางทีเห็นคอมเมนต์เยอะแยะเลย นะคะ ก็ อ่า ไม่ว่าจะฝีมือหรือไม่ฝีมือนะคะ บางทีมันไม่ มันก็มีอุบัติเหตุนะคะ มันเกิดขึ้นได้นะคะ ก็ อ่ะใช้รถใช้ถนนก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ สายบรรทุกก็เป็นกำลังใจค่ะ แล้วก็ ค่ะ สู้ๆ ล้มแล้วก็ลุกค่ะ ล้มแล้วก็ต้องลุกนะคะ ขึ้นมาสู้กันต่อนะคะ เราก็สู้กันต่อ วันนี้เราจะไปธุระ เราผ่านมาเส้นนี้ เราก็เลย มาถ่ายนะคะ พูดคุยกันนะคะ บรรยากาศ อ่า แบบวันนั้นว่า อีเป็นคนขับนะ ไม่ใช่ช่างเอี๋ยวขับ อีขับ ก็ไม่มีใครอยากให้มันเกิดค่ะ ไม่อยากให้มันเกิด แต่มันเกิดมาแล้ว โอเคค่ะ เอฟ ซี ประมาณนั้น ก็ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณ คลิปนี้ก็บายบาย สวัสดีค่ะ